ฟิลาเดลเฟีย ภาพจำของคนทั่วไปอาจจะเป็นระฆังเสรีภาพหรือแหล่งประวัติศาสตร์สวยหรู แต่เชื่อเถอะครับว่าใต้พรมเช็ดเท้านั้น มันคือบ่อเกลือของวงการอาชญากรรม ที่ทั้งโสโครกและโหดเหี้ยม ยังจำกันได้ไหมครับที่ผมเคยเล่าเรื่องโคซานอสตราของอิตาลี หรือแก๊งเจ้าถิ่นอย่างแบล็กมาเฟียให้ฟังกันไปแล้ว วันนี้ได้ริกมาชำแหละรุ่นทายาทอศูนย์กันบ้าง รู้จักกันในนาม Junior Black Mafia หรือเรียกสั้นๆว่า JBM พวกนี้โผล่หัวขึ้นมาตอนรุ่นใหญ่ล้มหายตายจาก ตลาดยากำลังไร้คนคุม ไอเด็กพวกนี้เลยเสียบยอด ยึดสัมปทานเถื่อนกันแบบสายฟ้าแลบ จังหวะนรกแตกพอดีเป๊ะ เพราะยุคนั้นคือยุคทองของแคร็กที่กำลังระบาดหนักไปทั่วบ้านทั่วเมือง เงินสะพัดจนนับไม่ทัน แต่เลือดคนแพ้นี่ไหลนองยิ่งกว่าน้ำประปา นี่มัน Hunger Games เวอร์ชั่นข้างถนนชัดๆ ที่หมาป่าวัยคะนองไล่ล่าเดิมพันด้วยชีวิต มีหลายคนทักมาถามหลังไมค์เรื่องหนังที่ผมเอามาตัดแปะเป็นฉากหลังเนี่ย ว่ามันคือเรื่องอะไรกันบ้าง ผมแปะลายแทงต้นฉบับทั้งหมดไว้ในช่อง Telegram ของผมแล้วนะ รู้กันยังครับเนี่ย ฉากโหดๆที่ YouTube เขาเซ็นเซอร์ ผมโยนไปกองรวมกันไว้ที่นั่นหมด ใครอยากเสพแบบดิบๆ ไม่ตัดทอน จิ้มลิงก์ใต้คลิปโหลด ส่วนใครไม่ได้เล่น Telegram ก็พิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพยายามไล่ตอบให้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน อ่าวกกลับมาเข้าเรื่องย้อนไปปลายยุค หกสิบ ป๋าแซมคริสเตียน แกก่อตั้งแบล็กมาเฟียต้นตำรับ บีบคอเมืองนี้ไว้นานเป็น สิบ ปี ทั้งรีดค่าคุ้มครองข่มขู่ไล่เก็บคน เรียกได้ว่าทำตัวเป็นกฎหมายซะเอง อยากทำอะไรก็ทำ พอเข้ายุค แปดสิบ หัวโจกโดนซิลไปกินข้าวแดงกันหมด พื้นที่เลยว่าง งานนี้แก๊งเด็กนรก JBM เลยสบช่อง เสียบแทนที่ได้แบบไร้รอยต่อ ตัวบงการเบื้องหลังคือแอรอน โจนส์ เด็กถิ่นฟิลลี่ขนานแท้ เกิดยุค หกสิบ เรียกว่าดูดนมแม่ มาพร้อมกับวิชาโจรเลยมั้งคนนี้ สมัยยังเหม็นกลิ่นน้ำนม มันเคยเป็นเด็กวิ่งของให้โรเบิร์ต มิมส์ หนึ่งในตัวพ่อผู้ก่อตั้งแบล็กมาเฟียรุ่นแรก ไอ้โจรนี่แหละจับมือกับเพื่อนเกออย่าง มาร์ค เคซี และเลโอนาร์ด แพตเตอร์สัน ก่อร่างสร้างตัวตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมา พวกนี้มันคลั่งไคล้หนังเรื่อง The Godfather เข้าเส้นเลือด ความบ้าหนังนี่ระบาดไปทั่วแก๊งเลยครับ ภาพจำในหนังที่ผู้กำกับคอปโปล่าสร้างไว้ กลายเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกมันยึดถือปฏิบัติ ปฏิญาณตนกันเลยว่าข้าจะสร้างอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่ เหมือนตระกูลคอเลโอเน่ว่าสั้น ความทะเยอทะยานมันล้น ก็เลยเริ่มเปิดรับสมัครดาวรุ่งดวงใหม่ เพื่อจะเอามาช่วยคุมตลาดแคร็กที่กำลังโตวันโตคืน หวยก็เลยไปออกที่เลรอย บักกี้ เดวิส เข้ามาอยู่ในเรดาร์จนได้ ที่พีคคือหมอนี่มันเป็นเพื่อนซี้ปึ๊กกับดาราดังระดับโลกอย่างวิล สมิธซะด้วยสิ รุ่นเดียวกับโจนส์บ้านเคร่งศาสนาด้วยนะ แถมแววดีจะเป็นแชมป์มวยปี หนึ่งพันเก้า เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นี่คือ Golden Boy ของเมืองเลย แต่แสงสีบนถนนมันยั่วยวนกว่าเหรียญรางวัล เงินที่ได้มาง่ายๆกับการที่มีคนก้มหัวให้ในถิ่น บักกี้เลยตะบะแตก เลือกทางสบาย ที่สุดท้ายกลายเป็นทางมรณะ พาตัวเองไปลงหลุม ปลายยุค แปดสิบ พี่แกกลายเป็นขาใหญ่ในแก๊ง ขยายอิทธิพลไปทั่ว ใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ่าเยี่ยงราชา แต่ JBM ไม่ได้โตเพราะใช้แต่กำลัง แอรอน โจนส์มันหัวหมอ ดีลลับกับเจมโคเปิดท่อส่งตรงมาจากแคลิฟอร์เนีย ซึ่งแคลิฟอร์เนียนี่แหละ ประตูบานใหญ่สำหรับนำเข้าโคเคน วัตถุดิบหลักในการปรุงแคร็กนรก การมีของบริสุทธิ์ในมือล็อตใหญ่ทำให้พวกมันทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น ใครจะไปสู้ได้ พอของเต็มคลังกฎเหล็กก็มา ยื่นคำขาดใส่ยี่ปัวว่า ถ้าไม่รับของจาก JBM ก็ไสหัวไป อย่าสะเออมาขายแถวนี้ คำว่าไม่ในพจนานุกรมพวกมัน แปลว่าต้องเจอศพนอนกระสุนฝังหัว สยบยอมหรือยอมตาย สโลแกนนี้ไม่ได้พูดเท่ๆ แต่เป็นใบสั่งตายของจริง วิชาความโหดพวกนี้ก็ก๊อปปี้เกรด A มาจากรุ่นพี่นั่นแหละครับหนำซ้ำยังเก็บส่วยข้างถนนจากยาทุกกรัมที่ขายได้ กวาดเงินเข้ากระเป๋าไปมหาศาลแบบไม่ต้องออกแรง ก่อนจะสิ้นยุค แปดสิบ อิทธิพลพวกมันแผ่ขยายตั้งแต่ตะวันตกเฉียงเหนือ ยันใต้สุดของฟิลาเดลเฟีย ดีลโรงงานข้ามชาติกับพวกโคลอมเบีย ยันมาเฟียอิตาลี สร้างเครือข่ายแมงมุมที่โคตรจะสมบูรณ์แบบ เฮโรอีน แคร็กผงขาว ทุกอย่างอยู่ในกำมือ กลายเป็นยมทูตที่ชี้เป็นชี้ตายใครก็ได้ในเมืองนี้ ความบ้าหนังของโจนส์มันพีคสุดๆ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พี่แกตั้ง The Commission เลียนแบบในหนังเป๊ะๆ กะว่าจะให้เป็นสภาสูง คอยคุมความเรียบร้อยของลูกแถว หน้าฉากก็ดูดี เป็นสภาอาวุโส โหตรับสมาชิกใหม่ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทดูเป็นประชาธิปไตย แต่เนื้อในเหรอ ปาหีชัดๆ โจนส์มันรวบอำนาจไว้คนเดียว สั่งการแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอารมณ์ท่านผู้นำ และเพื่อความชัวร์มันก็งัดไม้ตายออกมาใช้ การล้างบางที่ทั้งดังและเลือดเย็น มหกรรมเชือดเริ่มต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ฉากแรกของโศกนาฏกรรมเปิดม่านเดือนพฤษภาคม ตำรวจรับแจ้งเหตุตอนตีสอง พอไปถึงที่เกิดเหตุ ภาพตรงหน้าทำเอาตำรวจแทบอ้วกศพสี่ศพ ถูกทิ้งไว้ในสภาพที่เละเทะจนจำแทบไม่ได้ สภาพที่เกิดเหตุบอกเลยว่า นรกแตกครับ ศพเกลื่อนกลาดพุ้นเป็นรังผึ้ง ยิ่งกว่าโรงฆ่าสัตว์ซะอีก ตำรวจจำหน้าหนึ่งในคนตายได้ทันที เขาคือเกรเกอรี่ นักมวยหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปี เขาและแฟนสาวโดนสั่งเก็บแบบโหดเหี้ยม สายสืบมองปราดเดียว ก็รู้ทันทีว่างานนี้มืออาชีพทำ ไม่ใช่พวกจิ๊กโก๋ตีกันข้างถนนแน่นอน นี่มันการล้างบางคนกันเอง เป็นคำสั่งตายเพื่อเชือดไก่ให้ลิงดูว่าใครคิดทรยศ จุดจบมีแค่ความตายสถานเดียว มาร์ค ลิสบี้ หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีก็ไม่รอดสันดอน โดนลบชื่อออกจากโลกนี้ไปอย่างไร้ความปราณีเหมือนกัน เบาะแสทั้งหมดชี้เป้าไปที่แก๊ง Junior Black Mafia ที่กะจะฮุบสัมปทานยาเสพติดในฟิลาเดลเฟียแบบเบ็ดเสร็จ ชนิดที่ว่าต้องเหยียบศพใครขึ้นไปก็ยอม การตายของลิสบี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นแค่หนังตัวอย่างของมหกรรมความสยอง ที่พวกมันกำลังปูพรมถล่มเมือง เวลานั้นพวกมันมีคดีติดตัวอย่างน้อย ยี่สิบห้า ศพ และบัญชีหนังหมาเล่มนี้ ดูท่าจะยาวเหยียดขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีวันจบ เหยื่อกระสุนไม่ได้มีแค่คู่แข่งหรือพวกเบี้ยวหนี้ แต่รวมถึงคนในแก๊งที่เริ่มมีกลิ่นตุ่ๆว่าอมเงินหรือคาบข่าวไปฟ้องตำรวจ ตัวอย่างชัดๆ คือเรจินัล ริทเทนเบิร์ก ระดับบิ๊กของแก๊งแท้ๆ แค่มีข่าวลือว่าตุกติกโทษประหาร ก็ลอยมารออยู่ตรงหน้าแล้ว แค่สงสัยว่าแอบเม้มเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง เบื้องบนก็เซ็นคำสั่งตาย ส่งคนไปเก็บกวาดทันทีแบบไม่ต้องไต่สวน อัลเบิร์ต เรแกน พ่อค้ายารายย่อยก็ซวยเหมือนกัน ดันโลกสวยคิดว่าจะล้างมือจากวงการนี้ได้ง่ายๆ ทันทีที่มันแข็งข้อไม่จ่ายส่วย ก็เท่ากับเซ็นใบมรณบัตรให้ตัวเอง และนั่นก็เป็นชนวนให้เรื่องราวมันบานปลายไปกันใหญ่ ไม่นานพ่อค้าอีกสองรายก็กลายเป็นศพเป็นคำขาดจาก เจ บี เอ็ม ว่าใครกล้าหือ จุดจบคือหลุมฝังศพลึก สอง เมตรเท่านั้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แซมคริสเตียน เจ้าพ่อรุ่นเก่าจาก Black Mafia พ้นโทษออกมา กะจะทวงบัลลังก์คืนเต็มที่ แต่พอมองเกมออกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว แกเลยถอยมานั่งแท่นเป็นคนกลาง คอยเคลียร์ปัญหาภายในแก๊งแทนจะดีกว่า ถึงจะเคลียร์ใจกับรุ่นใหญ่ได้ลงตัว แต่พายุลูกใหม่จากภายนอกกำลังก่อตัวขึ้น และน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่า ศัตรูกลุ่มใหม่โผล่มาแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง นี่คือฝันร้ายของจริง ที่ทำเอานักเลงเจ้าถิ่นถึงกับหนาวสันหลัง เจ บี เอ็ม ต้องเจอกับศึกหนักที่สุดในประวัติศาสตร์เมือง เมื่อต้องงัดข้อกับแก๊งจอมโหด จากจาเมกาที่ชื่อ Shower Posse พวกนี้มันสายโหดตัวจริง ไม่รู้จักคำว่าปราณี และจ้องตาเป็นมันจะยึดครองถิ่นฟิลาเดลเฟียให้ได้ทั้งหมด ที่มาของฉายา Shower หรือฝักบัว ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มันมาจากการสาดกระสุนใส่คู่อริเหมือนสายฝน ชนิดไม่ให้ได้ผุดได้เกิด ก่อนจะมาถล่มที่นี่ พวกมันปักธงสร้างอิทธิพลมืดไว้อย่างแน่นหนาทั้งในนิวยอร์กและวอชิงตันมาแล้ว ถึง เจ บี เอ็ม จะคุมเมืองแบบเผด็จการ แต่พอเจอความดิบเถื่อนของแก๊งจาเมกาเข้าไป วีรกรรมเก่าๆ ดูเหมือนเด็กเล่นขายของไปเลย เดิมพันครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องแย่งที่ทำกิน แต่เป็นศักดิ์ศรีและความอยู่รอดขององค์กร Junior Black Mafia ล้วนๆ key man คนสำคัญของ เจ บี เอ็ม คือชายฉายา Blitz หมอนี่บริหารงานเนียบกริบ ทุกอย่างเป๊ะเหมือนนาฬิกาสวิส เขาคือมันสมองของแก๊ง คุมระบบได้เบ็ดเสร็จ ตั้งแต่โกดังใหญ่ยันเด็กเดินยาตามหัวมุมถนน ทุกอย่างกำลังรุ่งโรจน์ จู่ๆเครื่องจักรทำเงินที่เคยลื่นไหลก็เริ่มมีเสียงดังเอียดอาร์ตผิดปกติ ลูกน้องมือดีที่ทำงานกับบริสมาหลายปี จู่ๆก็ทยอยหายตัวไปทีละคนสองคนอย่างไร้ร่องรอย ไม่ใช่โดนตำรวจรวบ ไม่ใช่ตายเพราะอุบัติเหตุ แต่มันคือการระเหยหายไปยกกวน ซึ่งมันดูหลอนพิลึก คนที่ภักดีหายหัวไปหมด รายได้หดหาย แถมบรรยากาศยังตึงเครียดเหมือนภัยพิบัติกำลังจะมาเยือน บลิสที่ผ่านร้อนผ่านหนาวในวงการสีเทามานาน ซึ่งร้อนใจทันทีว่าความเงียบแบบนี้ มันคือคลื่นใต้น้ำก่อนพายุใหญ่จะซัด เขาตัดสินใจลุยเดี่ยวลงพื้นที่เองออกตามล่า หาความจริงว่าลูกน้องของเขาหายหัวไปไหนกันหมด แกะรอยจนไปเจอเด็กในสังกัดคนหนึ่งยืนทำหน้าตายอยู่ในร้านขายยา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอโดนบลิสคาดคั้นหนักเข้า ไอ้หนุ่มนั่นก็สติแตก ยอมคายความลับสุดสยองออกมาจนหมดเปลือก เมืองนี้เปลี่ยนเจ้าของแล้วพี่ มันสารภาพของจากชาวเวอร์พอสซี่ มันดีจริง แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ยาเลย เกมนี้วัดกันที่ความกลัวล้วนๆ พวกจาเมกา มันสร้างความสยองจนวิธีการของมาเฟียเจ้าถิ่นกลายเป็นเรื่องตลกไปเลย ชื่อเสียงเรื่องความซาดิสของพวกมันดังกระฉ่อน และบลิสรู้ดีว่าเขากำลังเอาเท้าข้างหนึ่งก้าวเข้าไปในแดนประหาร แต่ด้วยความรักสถาบัน เจ บี เอ็ม ต้องมาก่อน เขาขอไฟเขียวจากหัวหน้าใหญ่ แล้วเตรียมเปิดศึกแลกหมัดทันที เขาบุกไปประจันหน้ากับพวกจาเมกาแล้วยื่นคำขาดเสียงแข็ง นี่ถิ่นกูไสหัวไปซะ คำตอบที่ได้คือลูกตะกั่วครับท่านผู้ชม วันนั้นบลิสกับลูกน้องโดนเก็บเรียบ และนั่นคือเสียงระฆังเปิดฉากสงครามเต็มรูปแบบ ช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถนนทุกสายในเมือง กลายสภาพเป็นสนามรบเดือดเลือดพล่าน เจ บี เอ็ม ศึกนอกก็หนัก ศึกในก็เน่าเฟะ ผลพวงจากการหักหลังและเรื่องโกงเงินของริทเทนเบิร์กเริ่มส่งผลร้าย พอริทเทนเบิร์กตายคู่หูอย่างเซดริก โรสก็โดนสอยร่วงตามไปอีกคน สถานการณ์ในแก๊งตอนนี้เละเป็นโจ๊ก ผ่านไปแค่ สอง เดือน คราวนี้ถึงคิวระดับ big name อย่างแอนโทนี เฟลเชอร์ และเอริก เฮิร์สที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับกระสุนปืน มือปืนที่ชื่อเรมอน อดัม โดนตำรวจตะครุบตัวได้ ส่วนอีกคนหนีหายเข้ากลีบเมฆไปในความมืด คนตายระดับเสาหลักธุรกิจโซนตะวันตกเฉียงใต้ทั้งนั้น การเสียขุนพลฝีมือดีไปแบบนี้ทำเอาแก๊งทรุดฮวบจนเกือบไปต่อไม่ไหว เอริกนะเป็นขาประจำที่ตำรวจรู้จักดีอยู่แล้ว แต่แอนโทนีนี่สิ เนียนกริบแกล้งทำตัวใสซื่อ จนวินาทีสุดท้าย ปิดปากเงียบเรื่องที่ตัวเองเอี่ยวกับ จี บี เอ็ม ชนิดที่ไม่มีใครระแคะระคาย แต่แล้วทุกอย่างก็พังครืน เพราะงานฆ่าปิดปากที่ทำพลาดไปครั้งหนึ่ง ตำรวจได้กลิ่นตุๆก็เลยสะกดรอยจนรู้ว่าเฟลเชอร์กำลังกระจายของเถื่อนไปตามเซฟเฮาส์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง คนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังไม่ใช่คนอื่นคนไกล แต่เป็นอดีตคนกันเองที่มีบัญชีแค้นต้องชำระกับแก๊ง และหมอนั่นก็กระหายอยากจะล้างแค้นจนตัวสั่น มันวางแผนดิสเครดิตแอรอน โจนส์ให้ย่อยยับด้วยการจ้างมือปืนสองคน มาทำงานสกปรกนี้โดยจ่ายค่าจ้างเป็นเงินแค่ ห้าร้อย ดอลลาร์เท่านั้นเอง ถูกเหมือนได้เปล่า ลำพังแค่ปัญหาภายในกับพวกแก๊งจาไมกาก็วุ่นวายพออยู่แล้ว แต่ JBM ยังหาเรื่องใส่ตัวด้วยการเปิดศึกรอบด้านกับเจ้าพ่อค้ายาเจ้าถิ่น อย่างเครก เฮนส์ผู้กว้างขวางที่คุมเขตนั้นอยู่ วันหนึ่งขณะที่เครกกำลังขับรถรอนไปทั่วเมืองสัญชาตญาณก็บอกว่ามีคนสะกดรอยตาม พอมองกระจกหลังก็ชัดเลย รถคันนั้นอัดแน่นไปด้วยสมาชิกแก๊ง JBM ฝ่ายคนล่าไม่รอให้เสียเวลา เปิดฉากสาดกระสุนใส่รถของเฮนส์แบบไม่ยั้งกะเอาให้พรุนเป็นรังผึง หวังจะปิดบัญชีให้สิ้นซากในคราวเดียว รอดมาได้ราวกับปาฏิหาริย์แม้จะใจหายใจคว่ำแต่เรื่องหนีหางจุกตูดคงไม่ใช่สไตล์ของเขาแน่ เขาเตรียมสวนกลับทันที ระดมพลนักเลงมือดีที่สุดมาเตรียมล้างแค้น JBM ให้เลือดนอง งานนี้ไม่มีคำว่าเล่น บรรยากาศตึงเครียดถึงขีดสุดจนเรื่องลามปาม ไปปะทะกันไกลถึงลาสเวกัส โจนส์กับเครกบังเอิญเจอกันในงานชกมวย แค่สบตาด้วยความเกลียดชังเพียงแวบเดียว ทั้งคู่ก็พุ่งเข้าใส่กันอย่างบ้าคลั่ง คราวนี้ไม่มีการชักปืนออกมาดวลกัน แต่เป็นการซัดกันด้วยหมัดล้วนๆแบบลูกผู้ชาย สมัยก่อนน่ะตะลุมบอลกันเละเทะ พอกลับมาถึงฟิลาเดลเฟีย สถานการณ์ยิ่งเดือดกว่าเดิม เครกไม่รอช้า สั่งเก็บลูกน้องคนสนิทของโจนส์เรียงตัวแบบไม่ไว้หน้า ในวงจรความรุนแรงที่หมุนติ้วนี้ ความซวยไปตกที่ชายผู้บริสุทธิ์อย่างโดนัลด์ แบรนด์ ซึ่งต้องมารับเคราะห์ไปแบบน่าสงสาร มือสังหารของเครกเข้าใจผิด คิดว่าเขาคือโจนส์ เลยกราดยิงใส่ไม่ยั้งแบบไร้ความปราณี จนร่างพรุนไม่มีชิ้นดี เพราะสงครามข้างถนนที่ปะทุไปทั่วเมืองทำให้ JBM เริ่มคุมสถานการณ์ไม่อยู่ เส้นทางการเงินเริ่มสะดุด บรรดาคนขายยาในเขตอิทธิพลของจูเนียร์แบล็กมาเฟียเลิกจ่ายค่าคุ้มครอง แล้วพากันมุดลงดินหนีตาย เพราะกลัวจะโดนลูกหลง ธุรกิจที่เคยมั่นคงพังพินาศ เพราะการนองเลือด ท่ามกลางความโกลาหลนั้นศึกระหว่างเฮนส์และโจนส์ก็กำลังเดินทางมาถึงจุดแตกหัก ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากดวลปืนกันสนั่นหวั่นไหว ชนิดที่ว่าเกิดขึ้นใต้จมูกของศาลาว่าการเมืองฟิลาเดลเฟียเลยทีเดียว แม้ในยุคนั้นจะเถื่อนแค่ไหน แต่การยิงกันกลางวันแสกๆแบบนี้ มันเป็นการประกาศศักดาว่าใครใหญ่ แต่ก็ทำให้ชาวบ้านตาดำๆต้องเสี่ยงตายไปด้วย พวกผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะทำเป็นทองไม่รู้ร้อนกับเลือดที่นองเต็มถนนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ความอดทนสิ้นสุดลง ทางการที่จับตาดู JBM มานาน ตัดสินใจเปิดปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ แบบถอนรากถอนโคน เฮนส์ต้องเข้าไปนอนในคุก พร้อมประวัติอาชญากรรมยาวเป็นหางวาว ส่วนในวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบเก้า แอรอน โจนส์ ก็จนมุม โดยศาลตั้งวงเงินประกันตัวไว้สูงเวอร์ถึง สาม ล้านดอลลาร์ การจับกุมเขาในครั้งนี้เชื่อมโยงไปถึงคดีสุดโหดอีกคดีหนึ่ง ย้อนไปเดือนกุมภาพันธ์ปีเดียวกัน ริชาร์ด ไอแซคตกเป็นเป้าสังหาร เขาโดนยิงเข้าไปถึง สิบ นัด ทั้งที่มือหน้าอกต้นขาและแซกหน้า แต่เขากลับรอดตายมาได้ ราวปาฏิหาริย์แม้หมอจะบอกว่าเขาต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิต แต่เหยื่อรายนี้จำเหตุการณ์ในวันนั้นได้แม่นยำทุกช็อต เขาเล่าว่าตอนยืนอยู่ที่หัวมุมถนน จู่ๆโจนส์สมาชิกแก๊ง ชื่อซามูเอล บราวน์และชายปริศนาอีกคนก็ระดมยิงใส่เขา ถึงแม้ริชาร์ดจะล้มฟุบลงไปกองกับพื้นแล้ว แต่กระสุนก็ยังปลิวว่อน เพราะมือปืนกะจะเอาให้ตายคาที่ เสียงปืนเงียบลงก็ต่อเมื่อแอรอนตะโกนบอกว่าหมดแม็กแล้ว พวกมันทิ้งร่างเขาให้นอนจมกองเลือด แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย นี่คือการเชือดไก่ให้ลิงดู โทษฐานที่ริชาร์ดคิดจะบินเดี่ยว และไม่ยอมก้มหัวให้กับ จี บี เอ็ม แต่การจะลากคอโจนส์กับบราวน์เข้าตารางไม่ใช่เรื่องหมู่ๆ ถึงตำรวจจะรวบตัวได้ไว แต่พอถึงวันพิจารณาคดีในเดือนมิถุนายน ไอแซคกลับลำแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ปฏิเสธที่จะชี้ตัวมือปืน ทำเอาทุกคนในศาลอึ้งไปตามๆกัน คดีพังไม่เป็นท่า มารู้ทีหลังว่างานนี้มีเงื่อนงำ เพราะ จี บี เอ็ม ใช้วิธีสกปรกแบบมาเฟียในการข่มขู่พยาน ไอแซคได้รับคำขาดว่า ถ้าปากโป้ง ครอบครัวแกไม่รอดแน่ ความกลัวทำให้เขาต้องรูดซิปปากสนิท ย่างเข้าสู่ต้นยุค เก้าสิบ คลื่นความสยองระลอกใหม่ก็ถาโถมเข้ามา โดยฝีมือของพวกเลือดใหม่ไฟแรงในแก๊ง จี บี เอ็ม ศพเริ่มเกลื่อนเมือง ทางการฟิลาเดลเฟียเลย ต้องงัดไม้ตายสุดท้ายออกมาใช้ นั่นคือการเข้มงวดกฎหมายปืนแบบสุดโต่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โครงการรับซื้ออาวุธปืนคืนจากประชาชนจึงได้ถือกำเนิดขึ้น เป้าหมายคือต้องการลดปริมาณปืนเถื่อนในระบบ หวังลึกๆว่าสถิติการปล้นจี้จะลดลงบ้าง พวกเขาเสนอจ่ายให้กระบอกละ ยี่สิบ ดอลลาร์ ดูตามทฤษฎี แล้วก็เหมือนจะเป็นไอเดียที่เข้าท่าในการสร้างเมืองที่ปลอดภัย แต่มันก็เหมือนเอาพลาสเตอร์ยาไปแปะแผลมะเร็ง เพราะเนื้อร้ายจริงๆ ของเมืองนี้คือพวกแก๊งอันธพาลต่างหาก ในเมื่อเดินถนนแล้วเสี่ยงตายทุกวินาที คนสติดีที่ไหนจะยอมทิ้งปืนแลกกับเงินเศษตังค์แค่ ยี่สิบ ดอลลาร์ อีกอย่างเงินแค่นั้นมันเศษเงินชัดๆ สำหรับพวกมาเฟียที่กวาดรายได้เป็นกอบเป็นกำจากค่าคุ้มครอง ยาเสพติด และบ่อนพนันเถื่อนอยู่ทุกวี่ทุกวัน เมื่อไม้อ่อนใช้ไม่ได้ผล ทีมสืบสวนก็จำต้องเปลี่ยนเกม หันมาใช้ยาแรง และปรับแผนใหม่หมด หลังจากการแกะรอยและเฝ้าจับตาดูอยู่นานหลายเดือน ในที่สุดตำรวจก็บุกยึดเงินสด สองแสน ดอลลาร์ พร้อมเครื่องเพชรของกลางได้สำเร็จ ในเมื่อกฎหมู่คุมไม่อยู่กฎหมายก็ต้องสำแดงเดช กางปีกแห่งความยุติธรรมเข้ามาจัดระเบียบสังคมเสียที ผลลัพธ์จากภารกิจอันยาวนานนี้คุ้มค่าเหนื่อย เพราะได้ของกลางเป็นเงินสดกว่า สองแสน ดอลลาร์ ทองคำกองโต และที่สำคัญที่สุดคือหลักฐานมัดตัวชนิดดิ้นไม่หลุด นอกจากพวกรถหรูที่พวกมันขับโชว์พาวกันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่โดนทลายคือขบวนการฟอกเงินขนาดมหึมา เหล่ามาเฟียใช้เต็นท์รถบังหน้า โดยมีเซลล์ขายรถสามคนคอยช่วยฟอกเงินค้ายาให้ขาวสะอาด หลบเลี่ยงการตรวจสอบภาษีแบบเนียนๆ แน่นอนว่าเซลล์ผู้นั้นโดนรวบยกแก๊ง แต่นั่นมันแค่น้ำจิ้มสำหรับตำรวจเท่านั้นแหละ ไม่ทันไร อัยการก็หันไปเล่นงาน สี่ ตัวละครหลักในเขตนิวคาสเซิลที่พัวพันกับวงจรค้าแป้งขาวและแคร็ก แต่ละสัปดาห์ พวกมันขนของบริสุทธิ์หนักกว่า หนึ่ง กิโลกรัม เข้าสู่เมืองวิลมิงตัน รัฐเพนซิลเวเนีย ด้วยราคาตลาดตอนนั้นเรากำลังพูดถึงเงินสะพัดกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อกิโล ศาลเลยจัดหนักส่งเข้าคุกกลางแบบไร้สิทธิประกันตัว ก่อนหน้านั้น มาร์คเคเซียตัวเต็งที่จะขึ้นมาคุมบัลลังก์ต่อ ก็โดนสอยร่วงไปก่อนแล้ว แต่พอถึงเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เขากลายเป็นศพในห้องขัง ทางการบอกว่าเสพยาเกินขนาด แต่ผลชันสูตรกลับเจอส่วนผสมมรณะ ทั้งยาแก้ไอ โคเคน และยานอนหลับชนิดรุนแรงอัดแน่นอยู่ในร่าง พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลีรอย บักกี้ เดวิส อีกหนึ่งมันสมองของแก๊งก็มีอันเป็นไปตามกัน การตายของเขายังมีกลิ่นตุๆ ชาวบ้านร้านตลาดลือกันให้แซดว่าเป็นการเก็บกันเองเพื่อแย่งอำนาจ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เปิดฉากด้วยเสียงปืนสนั่นคลับในฟิลาเดลเฟีย งานนี้เจมส์ เมดิสัน ขาใหญ่ของแก๊ง ดันไปอยู่กลางวงกระสุน ตำรวจสืบเจอว่าตอนตีสามครึ่ง มีคนปากดีไปแซวผู้หญิงของแก๊งเข้า เรื่องเลยบานปลาย บารมีเจ้าพ่อก็ช่วยอะไรไม่ได้ เมดิสันโดนลูกหลงเข้าเต็มเป่า ถึงจะตะเกียกตะกายออกมาหน้าผับได้ แต่สุดท้ายก็นอนจมกองเลือด ถึงมือหมอไวแค่ไหนก็ยื้อชีวิตไว้ไม่อยู่ มันคือคราวสวยหรือใบสั่งเก็บจากคนใน เรื่องนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันไม่จบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ชะตาของแอรอน โจนส์ก็เริ่มขาดสะบั้น สมาชิก ยี่สิบห้า คนโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดค้ายา นี่คือผลงานชิ้นโบแดงจากการแกะรอยอย่างอดทนของเจ้าหน้าที่ ที่แสบทรวงที่สุดคือ หัวหน้าทีมจับกุมอย่าง เคซี โคแมน ดันเป็นพี่เขยของโจนส์ซะเอง โคแมนแท็กทีมกับทอมแอนเซลและนักสืบลามอนเวสตันเพื่อถอนรากถอนโคนขบวนการนี้ให้สิ้นซาก ตอนนั้นโจนส์นอนคุกคดีทำร้ายร่างกายอยู่แล้ว แต่ข้อหาใหม่นี้เปรียบเสมือนเต๋าเที่ยวเดียวที่ไม่มีวันกลับ โทษที่รออยู่คือจำคุกตลอดชีวิต หก รอบ ยึดทรัพย์เกลี้ยง และค่าปรับมหาศาล วีรกรรมของเขาไม่ได้มีแค่เรื่องค้ายาแต่เลวร้ายกว่านั้นเยอะ เขาโดนแฉเรื่องทรมานนักโทษและสั่งเก็บลูกน้องตัวเองอย่างโหดเหี้ยม รายหนึ่งโดนยิงพรุนกว่า ยี่สิบ นัด แม้การลากคอโจรขึ้นศาลจะเป็นชัยชนะครั้งใหญ่แต่ไม่มีใครโลกสวย เชื่อว่าแก๊งนี้จะล่มสลายง่ายๆ ถึงจะมีการกวาดล้างครั้งมโหฬาร แต่ตัวอันตรายอีก หก คนยังลอยนวล หลายฝ่ายเชื่อว่าองค์กรแค่ถอยไปตั้งหลักเพื่อรอวันเอาคืน ขังหัวโจกไปก็เท่านั้น เพราะแก๊งนี้บริหารงานแบบบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีเครือข่ายครอบคลุมทั่วเมือง ตราบใดที่ยังมีคนสั่งการเหลืออยู่แม้แต่คนเดียว ระบบปีศาจนี้ก็พร้อมจะฟื้นคืนชีพเสมอ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง พวกมันขึ้นแท่นแก๊งที่รวยและโหดที่สุดในฝั่งตะวันออก เวลาแค่ ห้า ปี กลุ่มมาเฟียคนดำรุ่นใหม่กวาดเงินจากโคเคนไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ แลกมาด้วยศพนับไม่ถ้วน มิถุนายนปีเดียวกัน การสืบสวนอันยาวนานก็สำเร็จผล มีการตัดสินโทษคนในขบวนการ เจ็ด คน แถมก่อนหน้านั้นก็รวบตัวระดับหัวหน้าไปได้อีก สาม พอเข้าเดือนกรกฎาคมระดับบิ๊กๆ อย่างโรนัลด์ ดอริส เจมส์ ไพรซ์ และแอนโทนี ลองก็เรียงคิวเข้าสั่งเตะ อัยการงัดหลักฐานเด็ดมามัดตัวจนดิ้นไม่หลุด ทั้งคลิปเสียงดักฟังและของกลางที่ยึดได้คาตึก หมดทางหนีทีไล่โดยสิ้นเชิง จุดจบที่แท้จริงมาจากปากคำของพวกเดียวกันเอง ที่ยอมหักหลังเพื่อนเพื่อแลกกับการลดโทษ ย้อนไปเมื่อเมษายน ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คณะลูกขุนชี้ขาดว่าแอรอน โจนส์และพวกมีความผิดจริง ทนายพยายามแก้ต่างว่าพยานโกหกพกลม แต่หลักฐานกองเท่าภูเขามันชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ในที่สุดกฎหมายก็ลากคอพวกมันมารับกรรม จากผู้มีอิทธิพลที่ทำชาวบ้านผวาทั้งเมือง ต้องทยอยเดินเข้าคุก ปิดฉากอาณาจักรมืดลง แต่นั่นไม่ใช่ตอนจบ คำถามคือพวกที่หนีไปได้กับเศษซากที่เหลือจะทำยังไงต่อ บรรยากาศยังคงตึงเครียด การล่มสลายของยักษ์ใหญ่อย่าง จี บี เอ็ม มันคือสัญญาณเริ่มต้นของความวุ่นวายระลอกใหม่ เพราะในโลกใต้ดิน อำนาจไม่เคยว่างเว้นผู้ครอบครอง สงครามระหว่างผู้พิทักษ์สันติราษฎรกับเหล่าอาชญากร จึงก้าวเข้าสู่ยุคที่ดิบเถื่อนกว่าเดิม คำตัดสินฟาดเปรี้ยงลงมาแบบไร้ปราณีว่าผิดจริง ย้อนกลับไปช่วงเดือนสิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตอนที่ทอนตันโดนโทษจำคุกตลอดชีวิต แล้วยังไม่ทันจะผ่านเดือนไปได้ บ่วงกรรมก็ตามมาคล้องคอ แอรอน โจนส์ จนได้ นี่คือจุดจบอย่างแท้จริง แก๊งโดนซัดจนหมอบราบคาบ โครงสร้างภายในที่เคยปึกแผ่นเริ่มพังทลายลงมาอย่างรวดเร็ว ถนนที่ไร้เงาเจ้าพ่อกลายเป็นทุ่งสังหารของเหล่านักเลงรุ่นใหม่ พวกนี้โหดขนาดที่ว่ายอมเหยียบย่ำซากศพคนอื่น เพื่อจะตะครุบส่วนแบ่งก้อนโตจากธุรกิจมืดนี้ให้ได้มากที่สุด อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่จนคนกลัวหัวหด ตอนนี้ไม่เหลือซาก อะไรที่เคยเป็นระเบียบก็ถูกล้างบางด้วยเลือด กลายเป็นแดนมิกสัญญีที่ไร้กฎเกณฑ์อย่างสิ้นเชิง